สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเมืองกาญจนบุรีนะคะที่อำเภอไทรโยคนะคะก็คือเมืองมัลลิกา รศ. 124 ค่ะตอนนี้เราเพิ่งมาถึงนะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรเข้าชมกันค่ะจะดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ
ไม่มี ATM
นี่คือเขาลากไปทั่วเลยเหรอ
ไปไม่ค่ะไปส่งด้านหลังสุดอะค่ะแล้วก็ให้ลูกค้าเดินย้อนขึ้นมาเที่ยว
ค่ะเราก็ไปซื้อตั๋วมาแล้วนะคะนี่ก็เป็นตั๋วเข้านะคะเราใช้สิทธิ์ AIS เนาะได้ลด 15% นะคะแล้วก็ซื้อตั๋วรถ เจ๊กรถลากด้วยนะคะเขาก็จะลากเราเข้าไปข้างหลังนะคะแล้วก็ให้เราเดิน ออกมาเที่ยวชมอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็ ลองเข้าไปดูแล้วกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรา ค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะมาขึ้นรถลากนะคะจะบอกรายละเอียดนิดนึงเขามีให้เราสามารถแต่งตัวชุดไทยนะคะสามารถเช่าชุดไทยแล้วก็มาเปลี่ยนทางด้านนี้ได้คนก็จะมีแต่งชุดไทยนะคะเพื่อที่จะให้เข้าไปเดินแล้วเข้ากับบรรยากาศนะคะแต่เราก็ ไว้รอบหน้าแล้วกันเนาะ ค่ะนี่ก็คือทางเข้ามานะคะ เป็นจุดแรกนะคะเมื่อเราเดินเข้ามาแล้วนะคะซึ่งจริงๆเมื่อกี้ถ้านั่งรถเจ๊กนะคะเขาจะพา ลากไปทางด้านหลังนะคะแล้วก็ให้เราเดินขึ้นมาข้างหน้านะคะถ้าเราเดินเข้ามาเองอันนี้ก็เป็นจุดแรกค่ะนี่ก็เป็นทางเข้านะคะ เข้าไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ
สีข้าวแบบโบราณนะครับ
ออกจากรวงเลยใช่ไหมคะมาอันนี้ก่อน
ออกจากรวงก็มาใส่นี้ก่อน หลุมข้าวโบราณตรงนั้น
อ่า
แล้วเราก็ค่อยเอามาสี เสร็จแล้วก็จะมา ฝัดแกบออก
ไม่หมดก็ไปตอกต่อ
ก็ฝัดแกบออกแล้วก็ไปตำ ที่ว่าเดิมคือไปโดนร่อนวิทยาก็ร่อน แล้วก็ไม่ได้ก็ หกขั้นตอนครับได้ข้าวสารไปหุง เลี้ยงไอ้พนักงาน300กว่าคน
เอาใช้จริงใช่ไหมคะ
ที่จริงใช้จริง ของทุกอย่างในเมืองอะ
วัวนี่ก็ทำจริงกินจริง
ครับครับวัวเตรียมวัวประกอบอาหารตรงนู้น ทำจริงเลี้ยงจริง
อันนี้รอกินมื้อ
ออกแรงหน่อย
มันจะไม่ติดใช่แล้วมันไว ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีการสีข้าวนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยเขามีวิธีการสอนว่าสมัยก่อนเนี่ยที่ หลังจากที่ฝัดข้าวออกมาแล้วนะคะ จากรวงนะคะเขาก็จะมีการมา สี ข้าวออกนะคะ ซึ่งวิธีการตรงนี้เนี่ยก็จะได้ข้าวที่เมล็ดข้าวออกมาจากข้าวเปลือกนะคะ ก็จะมีการร่อนค่ะตรงนี้มาดูได้มีการร่อน แล้วก็จะได้เป็นแกลบออกมานะคะ ถ้ามันยังไม่หมดนะคะ ก็เอาเข้ามา ตำตรงนี้อีกค่ะ ด้านนี้เนาะมาตำออกจนได้เป็นรำนะคะ ซึ่งทุกส่วนเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะคะรำก็ไปเลี้ยงสัตว์นะคะ แกลบก็ไปเลี้ยงสัตว์ได้ แล้วก็สุดท้ายก็ได้ข้าวออกมาเมล็ดข้าวนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาบอกด้วยว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยค่ะ กินจริงนะคะ เอาไว้เลี้ยงคนงานที่อยู่ในเมืองนี้ค่ะ ก็คือทำตรงเนี้ยทำให้เราดูด้วย แล้วก็เอาไปใช้งานได้จริง ๆ ด้วยค่ะ
อันนี้ลำ
อันนี้ลำไม่ใช่แกะ
แกบฝั่งโน้น
เดี๋ยวไปให้หมูให้ใกล้
แกอยู่อันนี้ค่ะ
อ่า
มีกวาดไหมเจ้าคะ อยากจะถ่ายกวาดไหมเจ้าคะแก แบบนั้น
ยากเลยยกขึ้น
เลย เอาแบบนั้นค่ะ เอามือไปที่อย่างนี้แหละค่อยๆอย่างนี้ก็ออกเลยค่ะ มืออ่อนๆอย่าแข็ง สูงๆหน่อยก็ได้เจ้าค่ะ <laughs> ปุ๊บขึ้นไปเลย <laughs> เออใช้ได้แล้ว ค่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ คนไม่เป็นก็จะอย่างนี้ แข็ง มีกวด
โอ้ยลม ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาในโซนที่เป็นเรือนไทยนะคะ มีการตกแต่ง ดอกไม้นะคะ ให้สวยงามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าบนเรือนไทยมีอะไรบ้างนะคะ บนเรือนไทยมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
ใช่ เออไม่เป็นไร
ห้องนี้ก็เหมือนห้องทานข้าวสมัยใหม่หน่อยเนาะ มีถ้วยชามเบญจรงค์อยู่ในตู้นะคะ ก็จะโชว์ชามเบญจรงค์ถ้วยเบญจรงค์นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านทรงไทยนะคะ ซึ่งเป็นบ้านทรงไทยที่ มี การลักษณะการสร้างเหมือนสมัยก่อนเลยนะคะ จะเห็นได้จากหน้าบ้านก็จะมี ตุ่มใส่น้ำแล้วก็ที่ล้างเท้านะคะ เคยได้ยินกันไหมคะ สุภาษิตที่ว่าหัวกระไดบ้านไม่แห้งที่หนุ่มๆจะมาหาสาวนะคะ ก็คือใครที่มา ที่บ้านเนี่ยเขาจะมีการล้างเท้าก่อนขึ้นเรือนนะคะ ก็จะหมายความว่าหัวกระไดตรงเนี้ย นะคะ จะเปียกตลอดเวลาแสดงว่า บ้านของสาวคนนั้นเนี่ยคือคนมาหาเยอะนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของบ้านสมัยก่อนอะพื้นที่ที่เขาอยู่ข้างล่างที่เป็นดินนะคะ ก็จะปลูกพืชผักสวนครัวนะคะอันนี้ก็จะจำลองให้เห็นว่านี่เขามีการปลูกผักชีมะละกอ กะเพราโหระพามะเขือนะคะ อันนี้จำลองได้เหมือนเลยข้างล่างก็จะเก็บของพวกเกวียนที่ทอผ้านะคะ มีตั่งไว้นอนไว้นั่งเล่นนะคะ ตรงนี้มีที่เก็บฟืนเนาะ ไว้ก็ ดีค่ะ เวลามาแล้วจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทยในสมัยก่อนได้ดีเลยค่ะ น้ำนะคะ ให้สำหรับแขกที่มาได้ กินน้ำเพื่อแก้กระหายนะคะ โบราณก็จะใช้เป็นน้ำฝนรองน้ำฝนไว้กิ และชื่นใจค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำกับข้าวนะคะเขาก็จะใช้ถ่านนะคะ แล้วก็มีฟืน มีตู้กับข้าวนะคะ ก็ทำกับข้าวกันบนนี้เลย มีหม้อไห ต่างๆนะคะ ตอนนี้อยู่ใน ระหว่างตัวอาคารค่ะกำลังจะเดินไปแลกสตางค์มาซื้ออะไรลองทานดูค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาแลกเหรียญสตางค์นะคะ ที่แบงก์สยามกัมมาจลนะคะ สาขาแพร่งก็คือเป็นที่แลกเหรียญสตางค์ในเมืองมัลลิกานี้นะคะ เหรียญสตางค์ที่เอาไว้ใช้ซื้อของในนี้ค่ะ เขาไม่รับเงินสดนะคะ เขาต้อง แลกแล้วก็เอาเหรียญสตางค์เนี่ยค่ะไปซื้อของนะคะ ก็จะมีของแล้วก็ของกินนะคะ ให้เราได้ซื้อ เดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะ ว่ามีอะไรให้เราซื้อบ้าง ไปค่ะ ค่ะ ก็ เราก็มาลองชิมอาหารที่นี่นะคะ ที่วันนี้เราสั่งกันก็คือมีขนมจีน น้ำยานะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ แล้วก็ กาแฟโบราณค่ะ ก็อันนี้อยู่ที่ 7 สตางค์นะคะขนมจีนอย่างเดียว 5 สตางค์แล้วก็มีไข่ด้วยไข่ก็จะเป็น 7 สตางค์ แล้วก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็จะ 8 สตางค์ นะคะ แล้วก็ กาแฟจะอยู่ที่ 8 สตางค์เหมือนกันนะคะ ก็ 8 สตางค์คือ 40 บาท อันนี้ก็ 40 บาท อันนี้ 7 3 5 7 5 35 55 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูแล้วกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ขนมจีนน้ำยา พอทานได้ค่ะหวานไปนิดนึง นะคะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อันนี้เขาใส่ เต้าหู้ทอดหมูกรอบด้วย อันนี้อร่อยค่ะ กาแฟเดี๋ยวให้แฟนเขาชิมแล้วกันค่ะกินไม่เป็น โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนหอคอยนะคะที่นี่เขาจัดทำไว้ให้ดูวิวรอบๆในมุมสูงนะคะเราก็จะเห็นวิวทั่วทั้งหมดของเมืองมัลลิกา ร.ศ. 124 เลยค่ะก็จะเห็นทั้ง โซนไทยเรือนไทยต่างๆโซนที่เขาจัดเป็นยุคสมัยเก่าสมัยใหม่ที่ปลูกข้าวต่างๆนะคะแล้วมากยิ่งไปกว่านั้นนะคะเรายังได้เห็นวิวทิวทัศน์ภูเขาต่างๆของทัศนียภาพของเมืองกาญนะคะเราได้เห็นป่าที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์นะคะภูเขานะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยก็อากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูรอบๆแล้วกันนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ จะเข้าชม เรือนหลังใหญ่สุดแล้วนะคะ เป็นเรือนที่ใหญ่ที่สุดในเมืองมัลลิกานี้เลยนะคะ ที่ผ่านๆมามุมอื่นๆก็จะมีเรือนหลังเล็กหลังเล็กหลังปานกลางนะคะสำหรับ เหมือนชาวบ้านทั่วไปนะคะ อันนี้จะเป็นเรือนหลังใหญ่เหมือนประมาณ เรือนของเจ้าขุนมูลนายนะคะ บรรยากาศตรงนี้ก็สวยงามมากเลย แล้วก็มีการก่อสร้างเพิ่มเติมนะคะ ตรงนั้น ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเรือนหลังใหญ่จะเป็นยังไง ไปกันค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ได้ไปชมเมืองมัลลิกา รศ. 124 นะคะ มาจนทั่วละ ก็ทำให้เราเห็นอะไรต่างๆมากมายเกี่ยวกับ วัฒนธรรมไทย ประเพณีไทย ลักษณะการสร้างบ้านของไทย อาหารไทย ของไทยนะคะ ซึ่ง พี่เองมองว่าเป็นที่ที่ ดีมาก แล้วก็เหมาะกับการเรียนรู้มากค่ะ เด็กๆเนี่ยเหมาะมากที่จะเข้ามาสัมผัสบรรยากาศแบบไทยๆ แล้วก็เรียนรู้อะไรที่เป็นไทยนะคะ ก็ถ้าใครมีโอกาสนะคะ อยากให้มาไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสมารอบหน้าปิ๊กสัญญาว่าปิ๊กจะแต่งชุดไทยแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็สำหรับในวันนี้นะคะ ก็ขอจบทริป เที่ยวเมืองมัลลิการ.ศ. 124 แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย